ขอต้อนรับเข้าสู่ JMpia Channel
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนมื้อนี้นะคะหนูจะพาพี่ๆมาติดตามชีวิตหนึ่งวันของการเป็นนิสิตนักศึกษาฝึกสอน แบบจากที่บ่ได้ถ่ายคลิปมาบักโดนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปแล้วค่ะพี่ๆทุกคน ไปกันนี่นะคะกำลังจิไป สวัสดีค่ะ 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 นี่ทุกพี่ๆทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะย่างไปสอน อาคารที่หนูจะไปสอนกะอยู่ไกลอยู่ อาคารหา อาคารหานี่เป็นอาคารที่ขึ้นแล้วแบบ เมื่อยเพราะว่ามันกะสูง มันสูง แล้วหนูได้ไปสอนอยู่ชั้น3กะเมื่อยอยู่ สั่วสิขึ้นไปฮอดกะเมื่อย เมื่อยก่อนสอน เมื่อย <laughs> ขึ้นบันไดเมื่อยเขาก็ไปสอน โอเค เดี๋ยวกำลังเดินไปนะคะ อันนี้กระเป๋าสัมภาระหนู หนูสิมีกระเป๋าอันนี้เป็นกระเป๋าคู่ใจ เวลาไปสอนนักเรียนแหมพี่ๆทุกคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวยางไปเรื่อยๆ <laughs> ไปก่อนเลยค่ะ ถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอใช่ ใช่ ล่าสุดถึงอาคารแล้วจ้ากำลังจะขึ้น แต่ว่าลืมใส่แมสมา โอ้ยลืมใส่แมสยางมาแบบมั่นใจแห้ง <laughs> อันนี้เพิ่งสั่นสองนะคะ สั่นสองหรือสั่นหนึ่งสั่นหนึ่งอันนี้สั่นสอง แล้วก็บ่มีแมสอีกลืม อันนี้สั่นสองห้องหนูอยู่สั่นสามยางอีกสั่นหนึ่งค่ะพี่ๆทุกคน ตอนนี้หนูแบบหอดของเรียนแล้ว
我是那路上
ฉ่ำฉ่ำมากฉ่ำมากลูก อันนี้คือนักเรียนของหนูค่ะตอนหนูขึ้นมาหนูแบบว่ามีแมสบอกที่หนูขึ้นมาห้องหนูก็เลยขอแมสนักเรียน ใต้โขดจับก่อน
我
最喜欢水上生。
我最喜欢水上生。
上升很大，小声很大，景色很，景色很。พี่ๆทุกคนตอนนี้นะคะหนูก็สอนแล้วแล้ว <laughs> เสียงอ่อนขึ้นแล้วหนูสอนแล้วแล้วปล่อยเด็กหน่อยไปกินข้าวแล้วหนูสอนสองคาบ เลย สองคาบเรียงกันเลย ตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะลงไป ทำ <laughs> อะไรกัน มีเด็กๆด้วย หนูจะไปกินข้าวอันตอนที่นั้นมีพี่ๆโทรมาถามแล้วว่าจะกินอีหยังพี่ๆสั่งเขาไว้ทานแล้ว โอเคเข้าวอล์กไหมสวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะไปกินข้าว เอาเป็นยังน่ะนะโอ้ยดิ โอ้ยจนคุณอ่ะ เดี๋ยวจะเดินไปกินข้าว เดินไปห้องหมวด จะเดินไป โอ้ยรู้สึก แบบรู้สึกหิวข้าวสั้นหาย สั้นแบบสั้นเลยพี่ๆทุกคน ตื่นเต้นบักคักได้นี่ค่ะเพราะว่าบ่ได้ถ่ายโดน เมื่อยตอนเที่ยงก็จะเอ้ยบ่แม่นตอนเที่ยงดี สวัสดีค่ะตอนบ่ายกะ หนูกับมี่สอนอีกนี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเข้าวอล์กกับคุณครูไหมวันนี้คุณครูถ่ายวอล์ก โอเค
สวัสดีค่ะ
เข้าวอล์ก
คุณครูถ่ายว่าหนึ่งวันเหรอ
ใช่เดี๋ยวคุณครูจะเอาไปลง YouTube
หรือยัง
ฮะ
คุณครูให้เจ้าประกาศ
ยังเอ้ยคุณครูลืมเลย
ไม่เป็นไรค่ะมันไม่เห็นหรอกครูไปหาทางมา
แต่โอเค
สงสารเขานะคะ
มันหนูไปเรียนวิชาไหนนี่เอ้ยหนูชื่ออะไร
ชื่อน้ำตาลนะคะ
เอ้ยหนูชื่ออะไร
ชื่อน้ำตาลนะคะ
เป็นนักเรียนของที่หนูสอนม5/8แม่เมื่อกี้เป็นนักเรียน5/8ตอนนี้หนูก็กำลังสิขึ้นไป อ้ายรู้สึกท้อแท้จังเลยเนี่ยหนูจะไปสอนเด็กหน่อย เด็กน้อยของนี่นี่เข้า vlog กับคุณครูหน่อยวันนี้คุณครูถ่าย vlog นี่ลง YouTube
สวัสดีครับสวัสดีครับแจ้งความครับพรบใหม่
你好ครับ你好你好你好。
นี่ครับ
คุณครูมาจะสอน5/3คุณครูก็จะขึ้นไปใช่
นี่ครับ
หนูวันนี้หนูถ่าย vlog ค่ะพี่หมอกหนูถ่าย vlog ลง YouTube
เอาอีกนิดนึง
โอเค อ่ะโอเค พูดได้
นี่ฮาวนี่ฮาว
โอเค เดี๋ยวขึ้นห้องกันค่ะพี่ๆทุกคนไว้เจอกันในห้องจ้า
ตอนนี้นะคะพี่ๆทุกคนเป็นเวลา 13:55 นาทีนะคะ หนูก็สอนคาบ5แล้วนะคะ ต่อไปคาบ6หนูว่าง แต่ว่าคาบ7นี่หนูต้องสู้ต่อนะคะพี่ๆทุกคน หลังจากที่คาบ7แล้วหนูก็มีไปมอนะคะ เข้ามอไปหาน้องนะคะ มื้อแลงนี่จะไปกินข้าวแลงนำน้องนะคะ เพราะว่าอยู่มอมีงานรับน้องนะคะ พี่ๆทุกคนกินข้าวแลงกับน้องๆปีหนึ่งนะคะ น้องหนูก็มาเรียนสาขาเดียวกันกับหนู เดี๋ยวมื้อแลงหนูก็จะไปพบน้องนะคะ พี่ๆทุกคน เดี๋ยวหนูขอวาบไปตอนที่พ้อกับน้องเลยนะคะ นี่นะคะ อาการก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น้องกับอ้ายพ้อกันนะคะ ก็ตื่นเต้นนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูนำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ